ถ้าคุณติดตามวงการการ์ดจอเนี่ยครับคุณจะรู้เลยนะครับว่าการ์ดจอรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีการบริโภคพลังงานหรือเรียกง่ายๆว่ากินไฟเยอะมากหนักมากนะครับตั้งแต่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นปลายๆรุ่นบนอย่างเช่น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti เนี่ยครับเราก็ได้เห็นแล้วนะว่าบางยี่ห้อนะครับเขามีการใช้ตัว power input แบบช่องเสียบไฟเลี้ยงอ่ะเป็นแบบ สิบสอง pin แล้วนะครับ เพราะอะไรถึงต้องเปลี่ยนล่ะ เพราะว่าตัวการ์ดกินไฟมากขึ้นนะครับ เอา แปด pin แบบเดิมมาใช้ก็อาจจะต้องใช้ สาม หัว สี่ หัว เป็นอะไรที่ไม่ค่อยงามนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ สิบสอง pin ที่มันจ่ายไฟได้มากกว่า หนึ่ง หัว หรือว่า สอง หัวแทนนะครับ พวกนี้ก็อย่างที่เห็นนะ นี่ยังแค่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series นะ แต่ว่าถ้าคุณติดตามข่าวเพิ่มเติมกว่านั้นนะครับ คุณจะทราบว่าการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series หรือว่า Ada Lovelace เนี่ยครับ รุ่นบนๆ น่าจะกินไฟโหดกว่านี้อีกนะครับ โดยที่ข่าวลือเขาหลุดออกมาว่าอาจต้องใช้ power supply ถึง หนึ่งพัน วัตต์ขึ้นไปนะครับ ถ้าคุณต้องการใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series กับพวก ซี พี ยู ในระดับ High End นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าถ้ากินไฟเพิ่มประสิทธิภาพก็ต้องเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับ ตามหลักการของการ์ดจอใหม่ๆที่ efficiency หรือว่าความแรงต่อการบริโภคพลังงานเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่ สอง ทางนะครับ แรงเท่าเดิมบริโภคพลังงานต่ำลง หรือว่าแรงมากขึ้นและบริโภคพลังงานเท่าเดิมนะครับ อันนี้ทาง NVIDIA เขาคิดว่า ไม่น่าสนใจทั้งคู่ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะ แรงมากขึ้นบริโภคพลังงานมากขึ้นไปเลยจะดีไหม ก็แน่นอนนั่นแหละครับ ในเมื่อความแรงเนี่ยเป็นจุดประสงค์หลักของคนทั่วๆไปของ consumer market ทั้งหลายนะครับ เขาก็เลยจะต้องเดินไปทางนี้เพื่อให้เกิด product ที่มันว้าวมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าล่าสุดนี้นะครับก็เห็นว่า AMD เข้ามาร่วมวงแล้วนะครับ โดยที่ทางเว็บไซต์ Tom's Hardware นะครับเขาได้มีการสัมภาษณ์คุณแซม นัสซิเกอร์นะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ คนนี้เขาเป็นตำแหน่ง Senior วี พี หรือว่า Vice President ของทาง AMD เลยนะครับ และเขาก็อยู่กับ AMD มาเป็นระยะเวลานานมากๆแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็รับผิดชอบการออกแบบสถาปัตยกรรมของการ์ดจออะไรต่างๆจาก AMD มาหลายสมัยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนนะครับว่าการ์ดรุ่นใหม่ๆเนี่ยมี efficiency ที่ดีกว่าในรุ่นก่อนหน้าอย่างที่ว่าไปนะครับ และ AMD ก็จะมองไปทางเดียว NVIDIA นะครับ ก็คือไอตัวการ์ดรุ่นใหม่เนี่ยมันจะต้องมีความแรงมากขึ้นกว่าเดิม efficiency ก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อย่างแรกเลย power efficiency ของ อาร์ ดี เอ็น เอ ทู เนี่ยมันจะเรียกได้ว่าดีแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับการ์ดเจนที่แล้วนะครับ แต่ว่าไอ้การ์ดรุ่นใหม่ๆที่เป็น อาร์ ดี เอ็น เอ ทรี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพัน Series เนี่ยครับเขาบอกว่ามันจะดีกว่า อาร์ ดี เอ็น เอ ทู ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าดีขึ้นกว่าเดิมประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับและเท่านั้นไม่พอนะครับ AMD ก็จะเพิ่มในเรื่องของการบริโภคพลังงานเข้าไปทำให้ความแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณครับสาเหตุเลยก็เพราะว่า NVIDIA ทำแล้วถ้า AMD ไม่ทำการ์ดเขาก็แรงสู้ไม่ได้ไงครับก็เลยต้องทำไงข้อมูลพวกนี้นะครับนายแซมเขาก็พูดมาเองนะครับว่าเนื่องจากคู่แข่งของเขาทำเนี่ยทาง AMD ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องทำด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าสเกลในการบริโภคพลังงานที่เพิ่มเติมขึ้นมานั้นอาจจะไม่ได้มากเท่าของฝั่ง NVIDIA นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่มากเท่าไหร่อันนี้เรายังไม่รู้นะครับเพราะว่าการ์ดทั้ง NVIDIA และ AMD เนี่ยมันก็ยังไม่เปิดตัวจริงทั้งคู่นะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาตัวเลขตรงไหนมาวัดกันนะครับแต่ถ้าข้อมูลมาเป็นแบบนี้ทั้งสองค่ายเลยทั้ง NVIDIA ทั้ง AMD เนี่ยก็น่าจะสรุปได้ว่า AMD RDNA Gen สาม หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพัน Series แล้วก็ NVIDIA Ada Lovelace หรือว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series เนี่ยก็เหมือนจะเป็นการ์ดที่กินพลังงานมหาโหดทั้งคู่เลยนะครับส่วนเรื่อง power connector นะครับอันนี้ก็คิดว่า AMD อาจจะมีการเปลี่ยนไปใช้ พี ซี ไอ Express Gen ห้า power connector หรือแบบ สิบสอง พินเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับหรือว่าอาจจะใช้ แปด พินไปแบบเดิมนะครับแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะเป็น แปด พินแล้วแหละเพราะว่าถ้ามันกินไฟมากๆใช้ แปด พินก็อาจจะต้องมีหลายหัวมากเกินไปทำให้การจัดสายไฟอาจจะไม่งามและพื้นที่บน พี ซี บี เนี่ยมันจะลดลงไปเพราะว่า power connector พวกนี้มันก็กินที่พอสมควรนะครับปัจจุบันนี้นะครับการ์ด reference ของ AMD เนี่ยถ้าบางตัวนะครับตัวบนเนี่ยจะใช้ แปด พิน สอง หัวนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นพวกการ์ด custom ที่รองรับการ overclock เนี่ยก็มี แปด พินถึง สาม หัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพัน Series เพิ่มเติมขึ้นมากินไฟมากกว่าการ์ด custom รุ่นบนในปัจจุบันเนี่ยครับก็แน่นอนนะครับว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนไปใช้หัวแบบ สิบสอง พินเลยนั่นเอง